ครับสวัสดีครับวันนี้ สำนักงานพัฒนาชุมชนร่วมกับเครือข่ายปปชจังหวัดพะเยานะครับได้มีการจัดประชุมสัมมนานะครับปลุกจิตสำนึก ปลุกจิตสำนึกประชาชนนะครับเพื่อประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริต ตามโครงการสนับสนุนกิจกรรมการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการป้องกันการปราบปรามทุจริตนะครับ ซึ่งที่นี่ครับที่ หอประชุมนะครับที่ว่าการอำเภอจุนนะครับก็ได้มีกิจกรรมการประชุมสัมมนาดังกล่าวนะครับซึ่งประกอบไปด้วย ห้าอำเภอด้วยกันนะครับในจุดครั้งจุดนี้นะครับ ท่านประธานของพิธีในพิธีเปิดการประชุมสัมมนาในครั้งนี้นะครับก็คือท่านนายอำเภอจุนนะครับท่าน ได้เป็นประธานนะครับในเป็นประธานในพิธีเปิดในการประชุมครั้งนี้ก็คือท่านสุทธิลักษณ์รักเจริญนะครับท่านนายอำเภอจุนนะครับและก็ในการพิธีเปิดในการประชุมครั้งนี้นะครับก็ได้มีท่านทองสุขพระบางนะครับท่านพัฒนาการจังหวัดพะเยานะครับก็ได้มาพบปะและก็ให้ข้อมูลเบื้องต้นและก็แนวทางในการดำเนินการการปลุกจิตสำนึกให้ประชาชนในการร่วมกันป้องกันและการปราบปรามการทุจริตนะครับหลังจากนั้นนะครับทางพิธีกร ทีมงานของพิธีกรนะครับซึ่งประกอบไปด้วยหลายหน่วยงานนะครับดังต่อไปนี้นะครับ
สวัสดีครับผม ผมอาจารย์ธำรงวาดวงใหญ่นะครับจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตพะเยาก็เป็นวิทยากรหลักของปปชและก็ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งครับ
ผมสงวนชัยวงศารัตน์ตำแหน่งนักพัฒนาสังคมชำนาญการของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพะเยา ครับ
สวัสดีครับผมนายพงศ์พิทักษ์พันธุลาวันนะครับตำแหน่งพิธีกรชำนาญการสำนักงานอัยการจังหวัดพะเยานะครับได้เป็นวิทยากรโครงการในวันนี้นะครับ
ครับสวัสดีครับ ผม นายเสรีดอนสีแก้ว เป็นอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาแต่คณะนี้เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนศรีเวราชวิชาการเทคโนโลยีของพะเยาหอซึ่งอยู่ดอกคำใต้นะได้ทำหน้าที่วิทยากรของปปชมาโดยตลอดตั้งแต่ปีสี่ห้านะฮะ บ้านเนี่ยอยู่ดอกคำใต้บ้านดงเองนะอยู่ใกล้กับเมืองหอมมีอย่างอ่ะ อู้กันได้นะปรึกษาอะไรกันในทุกเรื่องทุกอย่างเพราะว่าเกี่ยวกับการเลือกตั้ง ปกติเป็นวิทยากรของการเลือกตั้งอยู่แล้ววิทยากรรัฐของการเลือกตั้งเป็น เป็นคณะกรรมการการเลือกตั้งของท้องถิ่น มาเดียวเนี่ยยังดำรงตำแหน่งประธานกรรมการเลือกตั้งท้องถิ่นที่ ตำบลดอนศรีชุมอำเภอดอกคำใต้อยู่เหมือนกันนะครับ ครับ
ครับในการดำเนินการประชุมสัมมนา การปลุกจิตสำนึกของประชาชนนะครับเพื่อประกาศเจตนารมณ์การต่อต้านการทุจริตตามโครงการสนับสนุนกิจกรรมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการป้องกัน การทุจริตในครั้งนี้นะครับซึ่งได้รับงบประมาณจากสำนักงานปปชแห่งชาตินะครับรายละเอียดความเป็นมาหรือวัตถุประสงค์ของโครงการนะครับผมอยากขอให้ท่านได้พบกับคุณเรวัตใจจักรซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบโครงการนี้ครับ
สวัสดีครับผมเรวัตใจจักร นักวิชาการพัฒนาชุมชน ชำนาญการจังหวัดพะเยา ความเป็นมาของโครงการ โครงการ การพัฒนาการมีส่วนร่วมในการป้องกันการทุจริตของจังหวัดพะเยานะครับซึ่งเรามี วัตถุประสงค์มีกลุ่มเป้าหมาย และมีกิจกรรมนะครับซึ่งรายละเอียดดำเนินการดังนี้นะครับกิจกรรมที่เราดำเนินการอยู่มีมีอยู่สามกิจกรรม กิจกรรมแรกนะครับเป็นการอบรมสัมมนาซึ่งเราดำเนินการอยู่สองจุดนะครับจุดแรก พื้นที่เป้าหมายของเรา ที่อำเภอจุนนะครับซึ่งประกอบด้วยกลุ่มเป้าหมายอำเภอจุนอำเภอปงอำเภอเชียงม่วนอำเภอภูซางและอำเภอเชียงคำรวมกลุ่มเป้าหมายทั้งสิ้นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคนนะครับซึ่งมีตัวแทน ผู้นำชุมชนอาสาสมัครปปชของแต่ละอำเภออำเภอละยี่สิบห้านะครับและจุดที่สองเราได้ดำเนินการ ในวันที่เก้า เดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสองณศาลาประชาคมที่ว่าการอำเภอ เมืองพะเยาจังหวัดพะเยานะครับซึ่งมีกลุ่มเป้าหมายอยู่หนึ่งร้อยคนทั้งสี่อำเภอนะครับประกอบด้วยอำเภอเมืองพะเยาอำเภอดอกคำใต้อำเภอแม่ใจอำเภอภูกำยาว ในการดำเนินการ ในกิจกรรมที่สองนะครับเราได้ดำเนินงานในเรื่องของวิทยุชุมชน ซึ่งเราได้ จัดกิจกรรมวิทยุชุมชน ในในเก้าอำเภอเก้าจุดนะครับของให้พี่น้องได้แลกเปลี่ยนซึ่งเป็นการถ่ายทอดสดนะครับแล้วก็เราได้ดำเนินการจัดทำสปอร์ตประชาสัมพันธ์ ของปปชของเราด้วยนะครับกิจกรรมที่สามเราได้ จัดทำป้ายประชาสัมพันธ์ซึ่งเราได้มอบให้แต่แต่ละอำเภอนะอำเภอละหนึ่งป้ายรวมเก้าจุดนะครับซึ่งกิจกรรมทั้งสามกิจกรรมนี้เราได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานปปช ครับ
เจ้าก่อนอื่นก็ขอสวัสดีเจ้าเจ้านางธัญรัตน์เลิศสุวรรณ เป็นตัวแทนจากอำเภอดอกคำใต้และได้รับหน้าที่มอบหมายให้เป็นประธานเครือข่าย ของสำนักงานปปชจังหวัดพะเยาเจ้า ความเป็นมาของโครงการที่นี่ที่จัดขึ้นนี่เนี่ยเจ้า คือ อันดับแรกก็คือตั้งจังหวัด เพิ่นได้คัดเลือก ตัวแทนไปอบรมตีเจียงไฮ้นะเจ้าเมื่อเดือนกุมภา ของไปในนามของจังหวัด สิบแปดคนนะเจ้าไปอบรมตีเจียงไฮ้ ทีนี้พอไปอบรมมาปุ๊บทางสำนักงานปปช เปิ่นก็ให้งบประมาณมา ประมาณหนึ่งแสนบาทมาสนับสนุน ของเครือข่ายนะเจ้าก็เลยมาจัดอบรมขยายเครือข่ายขึ้น ของจังหวัดพะเยา ในเก้าอำเภอก็จัดเป็นสองตีเจ้าสองโซนคือจุดที่หนึ่งมีห้าอำเภอ คืออำเภอปง เจียงม่วน เจียงคำ ภูซาง จุน เจ้า แล้วก็จุดที่สองมีสี่อำเภอก็คือดอกคำใต้ อำเภอ ภูกำยาว อำเภอเมือง อำเภอแม่ใจ เจ้า
สำหรับการอบรมสัมมนาในวันนี้นะครับก็คงจะเป็นลักษณะการอบรมแบบมีส่วนร่วมนะครับระหว่าง ผู้เข้าร่วมประชุมกับคณะวิทยากร ซึ่งมีทั้งหมดอยู่ประมาณสี่เรื่องนะครับเรื่องที่หนึ่งก็เป็นเรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงกับการสร้างความโปร่งใสในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ เรื่องที่สองก็เป็นมาตรการและกลไกป้องกันและปราบปรามการทุจริตในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ เรื่องที่สามก็การมีส่วนร่วมของประชาชนในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแล้วก็เรื่องที่สี่สุดท้ายก็ การกำหนดแนวทางและก็การวางแผนการป้องกันการทุจริตนะครับอันนี้ก็จะให้ ผู้เข้าร่วมประชุมไปคิดสร้าง งานนะครับหรือแนวทางที่จะร่วมกันป้องกันและก็ปราบปรามการทุจริตในท้องถิ่นของตัวเองครับ
ครับผมในฐานะผู้ดำเนินการการฝึกอบรมในครั้งนี้นะครับก็ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับกับกับทีมงานวิทยากรทุกทุกท่านนะครับที่เป็นวิทยากรในการฝึกอบรมทั้งสองจุดนี้นะครับขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับและขอขอบพระคุณท่านนายอำเภอจุนนะครับและก็ท่านนายอำเภอเมืองพะเยานะครับแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับทางพนักงานอำเภอทั้งอำเภอจุนและอำเภอเมืองและเจ้าหน้าที่พนักงานชนนะครับทุกๆอำเภอนะครับที่อำนวยความสะดวกในการประสานงาน กลุ่มเป้าหมายต่างๆนะครับในการจัดประชุมครั้งนี้ ก็ขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ